บุญบั้งไฟคำชะอีนะครับผมวันนี้วันที่ 3นะฮะ ก็มีรถเอบั้งไฟนะฮะบั้งไฟสวยงามนะครับผม ขบวนนี้ สวยงามมากเลยนะครับผม ครับแล้วก็จะเป็นขบวนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับผมก็มีนางรำนะคณะนางเซิ้งนะฮะ กลองยาวนะครับผม สวยงามมากครับ คณะกลองยาวชาละวันบ้านแก้นะฮะอันนี้ก็เป็นคณะกลองยาวนะครับที่ร่วมประกวดนะครับผม อันนี้เป็นรถของ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารนะครับก็จะเป็นบั้งไฟโบราณประยุกต์นะครับผม เดี๋ยวจะไปดูอีกขบวนหนึ่งนะครับ ของบ้านแก้งนะครับนาโนน อันนี้ก็จะเป็นขบวนบ้านแก้งนะครับ ก็จะมีผาแดงนางไอ่ด้วยนะผม <laughs> กำลังเสิร์ฟนะฮะ ผาแดงนางไอ่นะครับ กำลังขึ้นอยู่บนรถเลยนะฮะแล้วก็จะมีบั้งไฟนะครับ อันนี้บ้านอะไรเอ่ยบ้านแก้งนะครับ น้องๆนะมี ขบวนวิถีชีวิตนะครับ ครับผมก็จะมีคณะนางรำนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม มี เอกลักษณ์ของเซิ้งบั้งไฟนะครับก็จะมีการเป่านกหวีดด้วยนะครับ สวยงามมาก โอ้นางรำเยอะมาก นางรำบ้านนี้มีแต่คนสวยๆนะครับ ขบวนสีสันนะฮะ เดี๋ยวไปอีกขบวนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กำลังตั้งขบวน กำลังเริ่มนะครับผม ก็วันศรีมงคลนะครับ ว้าว ตอนนี้ก็เรากำลังเริ่มตั้งขบวนกันนะครับผม มีคณะนาเซิงนะครับผม ทีมงานนะครับ มีคณะบั้งไฟสมรสเท่าเทียมนะครับ บั้งไฟสีสันสดใสนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขบวนบั้งไฟพรายนะฮะ มีม้า สวยงามมากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นขบวนฟ้อนผู้ไทยนะครับ เป็นปีแรกนะครับที่ผมมางานวันนี้ ปีที่แล้วผมมาที่ดอนตาลนะครับ จะเป็นของบ้านห้วยทรายนะครับ ชุมชนคุณธรรมต้นแบบบ้านห้วยทรายนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แต่งป้ายแต่ละคนครับผม สวยงามมากนะครับผม มีจักสานด้วยนะครับ มีองค์พระพุทธรูปนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในห้วงของการตั้งแถวตั้งขบวนนะครับ บั้งไฟนะครับ ลูกบั้งไฟ นี่ก็กระรอกเผือกนะครับผม ม้านิลมังกรนะครับ ก็กำลังจะขึ้นประจำการนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นวิถีทำมาหากินนะครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิตนะฮะ กำลัง อันนี้ก็แต่ละขบวนก็เริ่มตั้งนะครับ นี่นะครับ ก็แต่ละขบวนนะครับ ก็เริ่มตั้ง ครับ ครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปดูขบวนแรกๆ นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านครับไปชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ